เริ่มต้นการปลูกหัวไชเท้าเนี่ยเขาปลูกยังไงครับ
เฮาก็ ยกแปลงแล้วก็มันสิมีรถปั่น
อืม
ยกมันสิตีร่องให้ยี่สิบคูณยี่สิบ
ครับ ปลูกโดยเมล็ดหรือว่าปลูกโดย
ด้วยเมล็ดค่ะ
อ๋อ เป็นเมล็ดบ่
จ้ะเฮาหยอดเมล็ด
อ๋อครับ
เฮาก็เหน็บเม็ดช่องละเม็ด
เราเราต้องบำรุงยังไงครับ ปลูกเหรอ
เฮาปลูกได้เก้ามื้อนี่เฮาก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกคือเฮามีมีไม้พรวน
ครับ อืม
จ้ะเฮาสิพรวนเฮาพรวนตามร่องเนี่ยนี่เฮาสิขีดจ้ะ
ไม่เคลียร์เหรอติ เคลียร์เป็นแนวไป
ขีดแล้วเฮาก็ เฮาก็โรยปุ๋ยเฮาก็ใส่ไร่หนึ่งเฮาก็ใส่รอบแรกเฮาก็ใส่สอบหนึ่ง
ขีดไป อืมครับผม
จ้ะบัดนี้สิบเจ็ดมื้อเฮาก็ใส่อีกรอบสอง
อันนี้ปลูกโดนมาได้ครับจั่งสิได้หัวส่ำนี้
อันนี้ได้สี่สิบเอ็ดมื้อค่ะนี่
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้สี่สิบเอ็ดมื้อ
เอาปลูกบ่โดนดอกคันก็เดือนกว่าๆนี่ก็ได้
จ้ะแต่ว่าไอ้ผักพันธุ์นี่มันก็อายุเก็บเกี่ยวมันก็ได้อยู่ไอ้หกสิบวันอยู่
ครับ อันนี้คือ อันนี้คือถอนออกมานะครับ
จ้ะ
เอาการถอนนี่ก็บ่ได้ยากเลยเนาะเดี๋ยวขอลองเบิ่งหน่อย
บ่ได้ยากค่ะ จ้ะลองเลย
หลังจากปลูกเราสี่สิบห้ามื้อ กะสิเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ สี่สิบห้ามื้อหรือว่าสี่สิบมื้อโดยประมาณเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้เก็บขึ้นมาก็ต้องมาล้าง
เฮาก็ตัดใบออก
อืม ลีออก
จ้ะ เฮาล้างเฮาก็แยกใส่แบบนี้ล่ะค่ะนี่
ครับ
เฮาก็สิแยก
อืม เอามันก็สิมีอันน้อยพร้อมเนาะ
จ้ะมีอันน้อยอันใหญ่
อืม เราจั่งซี้เนี่ยเพิ่นขายกันจั่งใดเนี่ย
เฮาไปแพ็คใส่ถุงสิบโลก็ก็แล้วแต่ตลาดช่วงราคาดีบ่ดีค่ะ
อืม ครับ ครับผม
แต่ช่วงนี้มันก็อยู่หกเจ็ดบาทก็เดือนหนึ่งเฮาก็ได้ขายอยู่สามรุ่นอยู่
เฉลี่ยรายได้เนี่ยเดือนหนึ่งประมาณจักบาท
เดือนหนึ่งก็ได้ เป็นแสนอยู่เลยล่ะเพราะว่า
<laughs>